สวัสดีครับพี่น้อง กับข้าวแลงนี่เด้อนี่ มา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  มาเสียบนำกัน มันขึ้นบ่ได้ดอกเธอ เหนียวยับขึ้นมากับพ่อบ่มา ขึ้นมานี่ หน้ายับมาขึ้นมามานี่ ขึ้นมานี่หนึ่ง ขึ้นมาหนึ่งสอง ขึ้นมาที่ล่ะ โตมันแหงหน่อยขึ้นมาหนึ่งสอง ขึ้นมาเหรียญหนึ่งสองขึ้นมา หนึ่งสอง โอ้ยโตมันแหงหน่อยนะ อยากขึ้นมาเหรียญอหย่างก็ว่าไป หนึ่งสอง กินข้าวกันพี่น้องเอ้ย กินข้าวกันเด้อสัตว์ จึงมา ว่ากันดอกเออ อาชน อืม ขึ้นมาอีหลี อืมมันโตมันหน่อยมันแหง เบิ่งกันนะลูก บ่ให้นั่งกันบ่เลี้ยวเด้ดูนี่ เอานางฮะนี่นาง คนสิกินข้าวไหม นอนลงไป เจือนอะไรครับก็บ่นอน เอานอน ห้ามสั่นขนนะพ่อบอกก่อนนะ พ่อกินข้าวนะ เบิ่งแคบปานใดมันก็อยากขึ้นมานำผมพี่น้อง นั่นล่ะ หมู่เจ้าก็เบิ่งเอาโลด เอา เอาลงไป ลองเบิ่งกันน่ะเขาคือว่ามันแซ่บแท้ ผมบ่รู้ดอกว่าเขาเอิ้นอิหยัง อิหยังวะลืมชื่อเลยล่ะ คล้ายๆเผือกคล้ายๆบอนแหมพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นว่าแกงส้มแซ่บเด้อว่ะว่ะ เอาลองเบิ่งกันน่ะ กินเบิ่งเป็นเบิดแล้วเบิ่ง อืม เอาไปกินกับตำบักหุ่งเด้อ คือสิเข้ากันอยู่ดอก อืม คล้ายๆ ผักคันจอง แต่ว่าบ่แม่น แซ่บอยู่ เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง หลากหลายเมนูอันนี้ก็เลย แซ่บอยู่ซั้น อืม เอาแซ่บแซ่บพอกินพอกิน มื้อนี้มาในโทนชุดสีเขียว เดี๋ยวสิว่าผมใส่เสื้อผ้าซ้ำกัน พอได้ ถือว่าโอเค บ่แล้วดอก คันบ่ได้นอนจั่งซี้ แซ่บอยู่ อ้ายเพิ่นเอา บักหุ่ง มาให้สามหน่วยกับอันนี้ล่ะ ผมลืมชื่อ มัน มันติดอยู่ในปากเลยมันลืมแหม โอ๊ย มันติดอยู่ในนี่ล่ะพี่น้อง คันว่าตำบักหุ่งคือสิแซ่บมันเดิกโพด อืม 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 กินกับปลาแดกบอง ก็แซ่บ ผักหยังว้าลืมชื่อ ก็ ก็สิแซ่บ บอนผมก็บ่เคยกินดอกหวา เคยกินแต่ผักคัน อ่า ผักคันจอง ผักคันจ้อง ผักคันจองเนาะ อืม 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 อันนี้ก็เลย บ่รู้ว่าอั่นกับข้าวเดะสู นั่นแหล้วเจ้าของอั่น ได้กินแล้วแหม ก็มากวนคนตั่ว จ่มให้ซื่อดอกพี่น้อง ผมก็รักเขาหั้นล่ะ อืม ได้แต่จ่มหั้นล่ะ พ่อบ้านทาสแมวเป็นธรรมดา เนาะลูกเนาะ กะ ผู้ใดบ่มัก แมวหรือว่า อ่าเห็นเห็นแบบนี้ก็ว่า อ่าบ่ดีจั่งซี้ก็ขอโทษขออภัยเนาะสำหรับ ผู้ที่บ่ได้คลุกคลี ก็บ่ได้ว่ากันเนาะอันนี้บ่ได้ถือ โทษโกรธผู้ใด อืม เราก็คุยกันแบบ อ่า ปกตินั่นล่ะ อืมพี่น้อง ผัดไข่ใส่กะหล่ำ อันมีส้มตำนี่โอ้ย ผักอันนี้นะ เสียดผมนะ อืม บ่ต้องหาว อยากนอนไปนอนที่นอนแอร์ก็เปิดแล้ว ลงไปนอนที่นอน อืมไปนอนรอพ่อ พ่อถ่ายคลิปเร็วๆลงไป ไป บ่ต้องเบิ่งดอกแอร์น่ะเปิดให้แล้ว พู้นไปเบไปเร็ว ไปเบลูกไปไปเบไปเร็ว เบิ่งสิถ่ายข้างนอกมันร้อนบ่อยากเปิดพัดลม ก็เลยแบบ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราค่อย ถึงกำหนดช่างมาล้างแอร์แล้วเราค่อยล้างแอร์ทีนี้ หกเดือนล้างเทื่อหนึ่งไปนอนไปลูกไป ไปไปนอน เร็ว ไปไป ไปนอนรอพ่อเร็วๆหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง สามบอกง่ายวะอืมไป โอ้เรียงความเลยครับบอกเดี๋ยวขึ้นมาใหม่ฮะนี่ บ่ต้องอันนี้พ่อถ่ายคลิปน่ะเห็นบ่นี่ หนูจะเอาไหมตังค์ บอกนำเขายากอยู่หรอกผู้เขา ยอดวิวเขาดี ไปไหน ไปไส ไปไส ไปข้างนอกไป ห้องน้ำเหรอ มาเด้อรีบมากินหญ้าหนูด้วย เดี๋ยวจะหน่อยหนึ่ง คลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง ถือว่าเป็นการอ่า ถ่ายคลิปเวลากินข้าว ก็ต้องขอบคุณพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ที่เฮ็ดให้ผมมาฮอดจุดนี้ได้ ถามว่า มาฮอดจุดนี้ คือหยัง จุดนี้ของผมก็คือว่า เฮ็ดให้ผม อ่า เติบโต มีคนรู้จัก ช่องของเสี่ยเอกแฟนเพจ มีคนรู้จักคำว่าพ่อบ้านสายบันเทิงแล้วก็ อ่า มีคนเบิ่งคลิปเราแชร์คลิปเรา ติดตามคลิปเรา ก็ขอบคุณพี่น้องคือกันล่ะครับว่า จากจุดเล็กๆจุดน้อยๆนี่ ถ้าใส่ใจกับมันนี่ทุกอย่างมันจะออกมาดีเบิด ถึงวันนี้ยอดวิวเราจะน้อยมื้อข้างหน้า ยอดวิวเราก็เพิ่มขึ้น เป็นกำลังใจให้ พี่น้องสู่ผู้สู่คนคือเก่าเด้ออย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ